ความรีบเลยจ้ะ ใส่เลยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย สวัสดีค่ะ ช่องนู๋เอ๋ Channel จะพามาเฮ็ดข้าวปุ้นสูตรดังใน TikTok เลยจ้ะพี่น้องจ๋า มา เตรียมอุปกรณ์ก่อนจ้ะ ตำพริกใส่กับหอม จ้ะ ชะอม บักถั่ว ใส่ลงไป น้ำปลาแดก ใส่ตามชอบเลยจ้ะ อันนี้คือน้ำร้อนเด้อจ้ะ ต้มร้อน น้ำร้อน น้ำร้อนปรุงสุก ผงนัว ใส่เลยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย สูตรเอจะใส่น้ำตาลนำเด้อจ้ะ เอมัก มา มาที่นี่ ขอซาวเด้อจ้ะ ใส่มันมื้อเนี่ยพี่น้อง มันถึงจะเข้าเครื่องเนาะ ว้าย น้ำลายไหลจ้ะ น้ำลายข่อยไหลพี่น้อง น้ำลายแตก สูตรดังพี่น้องจ๋า เขาเจ้ากำลังฮิตกัน ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ อือหือ รีบพี่น้อง ต้องกินคำใหญ่ๆ บ่พอปะละ อยากใส่อีกไหม แซ่บอะ ความรีบเลยจ้ะ ข้าวปุ้นมันซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเห็นบ่ บ่เป็นเส้นปานใด อื้อหือ อย่านะ
เปิดจานกลับมาเพื่อละ ได้บ่ บ่รอด
ขออภัยด้วยพี่น้อง เพิ่นรีบ บ่อิ่มหรอกจ้ะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า